เรียนท่านผู้บริหารนะครับและผู้เกษียณอายุราชการรวมถึงทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราก็จะได้มาแสดงความยินดีกับผู้ที่มีผู้ที่เกษียณราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมก็เชื่อว่า ความคาดหวังของบุคลากรนะครับราชการทุกท่านก็คือรอวันนี้แหละที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับหลังจากที่ทำงานหนักมาค่อนชีวิตนะครับ มหาลัยของเราก็อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออาจจะไม่ใช่เฉพาะมหาลัยเราเองหมายถึงวงการศึกษาทุกทุกทุกมหาลัยนะครับซึ่งปัจจัยภายนอกเปลี่ยนไปปัจจัยภายในก็เยอะนะครับก็ ยังไงก็ตาม บ้านหลังนี้ก็ยังคงเป็นบ้านของทุกท่านอยู่นะครับแม้ว่าท่านจะเกษียณราชการไปแล้วนะครับเหมือนกับที่ท่านอาจารย์พิเชษฐ์ได้ ได้กล่าวใน วี ที อาร์ นะครับว่าถ้าบ้านหลังนี้ก็ต้อนรับผู้ที่เกษียณอายุราชการทุกท่านนะครับที่จะกลับมาดูบ้านหลังนี้เสมอนะครับขณะเดียวกันก็ ช่วยส่งกำลังใจหรือบางท่านอาจจะมาช่วยร่วมงานในฐานะทั้งที่เป็นที่ปรึกษาหรืออะไรก็ตามนะครับที่จะให้คำแนะนำของมหาวิทยาลัยที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเราคงจะต้องปรับตัวกับปัจจัยใหม่พอสมควรนะครับแล้วก็โอกาสนี้ก็ต้องขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับรวมถึงท่านกรมหลวงชุมพรกรมหลวงราชบุรีนะครับพระพระวิษณุกรรมและอื่นๆนะครับที่ท่านเคารพนับถือนะครับก็ขอให้ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จนะครับตามที่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจไว้หลังเกษียณนะครับรวมถึงมีที่สำคัญที่สุดก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรให้นอกจากลูกหลานของท่านแล้วก็แวะเวียนมาพบกับพวกเราบ้างนะครับบ้านหลังนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญอาจารย์พิเชษฐ์นะครับ
ครับ
ผู้แทนผู้เกษียณครับ
ในฐานะตัวแทนนะครับ นอกจากในวิดีทัศน์แล้ว ในวันนี้ต้องขอบขอบคุณ ท่าน อธิการบดีและก็ ทางผู้บริหารทุกท่านนะครับ ผม ในส่วนหนึ่งก็ รู้สึกว่า มัน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ปีค่อนข้างรวดเร็วนะครับ มาถึงวันนี้ รับราชการใน สถาบันแห่งนี้ นะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดนะครับ เป็นเหมือนบ้าน นะครับ ให้อาชีพให้การงาน นะครับ จนมาถึงวันนี้ตลอด สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด ปี ถือว่า สถาบันแห่งนี้ให้บุญคุณ ผมเป็นอย่างมาก แล้วพบว่าใน สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด ปี ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของ การทำงาน ความร่วมมือ แต่พี่น้อง โดยเฉพาะ ในคณะวิศวะ แล้วท้ายๆที่เข้ามา ทำงานที่มหาลัยก็พบว่า ผู้บริหารทุกท่าน เพื่อนร่วมงานในในส่วนกลาง ให้ความร่วมมือ และโดยเฉพาะยอมรับในส่วนของการประกันคุณภาพ ที่ผมดำเนินการ ที่ในส่วนของสายสนับสนุนเนี่ยนอกจากการเรียนการสอนแล้วผมทำหน้าที่ งานประกันคุณภาพมา ร่วมประมาณเกือบยี่สิบปี ตั้งแต่ ไอโซนะครับ ไอโซก็ปีสี่สิบนะประมาณนั้น ไล่ขึ้นมาเป็นปัจจุบันนี้ นะครับ และต้องขอบคุณผู้บริหาร โดยเฉพาะอธิการบดีนะครับ ตั้งแต่ สมัยอยู่ที่คณะวิศวะ ก็ดำเนินการ ในฐานะเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วกันนะครับในช่วงนั้น ก็ให้ มอบหน้าที่ต่างๆโดยเฉพาะท่านรองรองณัฐโชติ ซึ่งเป็นผู้บริหารส่วนหนึ่ง ใน ในช่วงนั้นที่ผมดำเนินการเป็น เป็น ผู้ช่วย คณบดีท่านก็เป็นรอง รองวิชาการ ก็ดำเนินการร่วม ร่วมมือในส่วนของการทำทางด้านวิชาการก็คือเรื่องงานประกัน นะครับ ต้องยอมรับในส่วนของ ความอบอุ่น ของมหาลัยและเพื่อนร่วมงาน อยู่ที่นี่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปี ไม่เคยหนักใจนะครับจริงๆแล้วทั้งคณะวิศวะ และในส่วนกลาง นะครับ เอ่อทำงานร่วมกับทุกทุกทุกหน่วยงานนะครับขอร้องในส่วนของการประกัน ทีแรกเนี่ยผมก็ นึกว่าในส่วนของ เอ่อในส่วนกลาง ที่ค่อนข้าง ไม่เคยรู้จักใครจริงๆแล้วเพราะเนื่องจากมันกว้างกว่าวิศวะค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในส่วนของวิศวะเนี่ยเป็นผู้ชาย ค่อนข้างจะคุยกันง่ายแล้วก็พื้นที่มันค่อนข้างแคบนะครับ แต่มาอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ยทำหน้าที่งานประกันคุณภาพ ทุกคณะ แต่ก็ในส่วนของโดยเฉพาะในส่วนของงานประกันคุณภาพซึ่งมีผอ.แล้วก็ลูกน้องอยู่ประมาณอีกหกท่าน การประสานงานก็ส่วนใหญ่ก็ ก็ให้ลูกน้องแต่ก็ โชคดีนิดหนึ่งตอนที่ดำเนินการประกันช่วงแรกๆเนี่ย ก็เป็นผู้ตรวจในทุกแทบทุกคณะนะครับ ก็มีมีการรู้จักในส่วนของการประกันและก็ผู้บริหารบางส่วนนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณในส่วนของเพื่อนร่วมงานทุกทุกคณะนะครับไม่ใช่ส่วนกลางอย่างเดียว นะครับ แล้วในส่วนนี้ต้องต้องขอบคุณใน ในโอกาสสุดท้ายส่วนนี้นะครับ ต้องขอบคุณผู้บริหารโดยเฉพาะท่านอธิการบดี กับ รองทุกท่านผู้ช่วยทุกท่าน และผอ.กองผอ.สำนักต่างๆแม้กระทั่ง เพื่อนร่วมงาน ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ต่างๆครับ ที่ให้ความร่วมมือและหวังว่าในอนาคต ทาง ผู้ปฏิบัติงานที่ยัง ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ขอให้ทำความร่วมมือในส่วนของ การดำเนินงานทุกเรื่องนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของการพลิกโฉมในส่วนของมหาลัย ในยุคนี้ค่อนข้างอยู่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าในส่วนของการพัฒนา มหาลัยในอนาคตเนี่ยอยู่ในน้ำมือของ ผู้บริหาร และโดยเฉพาะ ผู้ที่ปฏิบัติงาน ในทุกตำแหน่ง นะฝากฝากด้วยนะครับคงคง ของผมคง ในส่วนของ การทำหน้าที่ นะคงหมดหมดแค่นี้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามหาลัย มีส่วนที่ ผมหรือผู้เกษียณ ที่สามารถ ทำประโยชน์ให้กับมหาลัย ผมยินดี และก็ผู้ที่เกษียณก็คงยินดีนะครับ เพราะว่าทำงานมาสามสิบกว่าปีแล้ว คงไม่ได้ทิ้งในส่วนของ บ้าน ที่เราทำอยู่ นะถึงแม้ว่า วัน ถึงเวลาที่เราต้องพัก แต่ในส่วนนี้ถ้าคิดว่า ในส่วนตัวของผมหรือผู้เกษียณ มีประโยชน์ ส่วนนี้ก็ สามารถ เรียกใช้นะครับเรียกใช้ได้ ซึ่งผมยินดีเข้ามานะครับ ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับในส่วนนี้ขอบคุณครับ